การให้คำแนะนำ และการเตรียมตัวในเด็กที่มารับการระงับความรู้สึกแบบผู้ป่วยนอก งานการพยาบาลวิสัญญีกลุ่มงานวิสัญญี สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ก่อนอื่นเรามารู้จักกันก่อนว่ายาสลบคืออะไร ยาสลบคือยาที่ทำให้เด็กๆหลับไม่รู้สึกตัว และไม่เจ็บขณะผ่าตัด ทำได้โดย หนึ่ง ฉีดเข้าทางหลอดเลือดหรือสูดดมผ่านทางหน้ากาก สอง ฉีดยาชาทำให้รู้สึกชาบริเวณที่คุณหมอจะผ่าตัด และ สาม ทำร่วมกันทั้งสองวิธี เตรียมตัวอย่างไร เมื่อต้องให้ยาระงับความรู้สึก หนึ่ง คุณหมอจะให้เด็กๆ พบทีมวิสัญญีเพื่อซักประวัติ และตรวจร่างกายโดยผู้ปกครองต้องแจ้งประวัติการคลอดประวัติการแพ้ยา แพ้อาหารโรคประจำตัว ยาที่ใช้ประจำและประวัติการได้รับยาสลบกับทางทีมวิสัญญี สอง ผู้ปกครองควรดูแลน้องๆให้แข็งแรงก่อนที่จะได้รับยาสลบไม่ให้เป็นหวัดหรือท้องเสีย เพื่อลดภาวะแทรกซ้อนจากการให้ยาสลบ สาม ก่อนให้ยาระงับความรู้สึก น้องๆต้องงดน้ำและงดอาหาร โดยอาหารธรรมดาควรงด แปด ชั่วโมง นมหรือเครื่องดื่มควรงด หก ชั่วโมง และน้ำเปล่าควรงด สองถึงสาม ชั่วโมง ทำไมต้องงดน้ำและงดอาหาร เพราะยาดมสลบจะทำให้กล้ามเนื้อในร่างกายคลายตัว รวมถึงหูรูดกระเพาะอาหารหากไม่งดน้ำงดอาหารก็เสี่ยงที่จะสำลักอาหารเข้าหลอดลมและปอด อันตรายถึงชีวิตได้ เมื่อได้รับยาระงับความรู้สึกแล้วมีอาการข้างเคียงอย่างไรบ้าง อาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดเนื้อปวดตัวไม่สบายตัวมึนงงหงุดหงิด และงอแงแต่เมื่อยาหมดฤทธิ์จะสดชื่นและแจ่มใสขึ้น ที่สำคัญยาอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนต่อระบบหัวใจและทางเดินหายใจ มีโอกาสเกิดได้แต่พบน้อยมาก ทั้งนี้ผู้ปกครองไม่ต้องกังวล ทางทีมวิสัญญีจะดูแลบุตรหลานของท่าน ตลอดเวลาที่ได้รับยาระงับความรู้สึก เสร็จผ่าตัดแล้วกลับบ้านได้ตอนไหน หลังผ่าตัดและหยุดให้ยาสลบแล้ว ต้องสังเกตอาการต่อในห้องพักฟื้น หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง โดยให้ผู้ปกครองร่วมดูแลได้ และพร้อมที่จะกลับบ้านได้เมื่อ บุตรหลานของท่านตื่นดีดื่มน้ำดื่มนม และรับประทานอาหารได้ โดยไม่มีอาการคลื่นไส้อาเจียนไม่มีอาการปวดแผล และไม่มีเลือดออกผิดปกติจากแผลผ่าตัด ก่อนกลับบ้านผู้ปกครองจะได้รับคำแนะนำการดูแลบุตรหลาน เมื่อกลับบ้านหากมีภาวะแทรกซ้อนคุณหมออาจจะให้บุตรหลานของท่าน นอนพักที่โรงพยาบาลเพื่อสังเกตอาการ และให้การดูแลต่อ การดูแลเมื่อกลับบ้าน เมื่อกลับบ้านควรให้เด็กนอนพักผ่อน ให้เริ่มรับประทานอาหารเมื่อพร้อม หากมีอาการคลื่นไส้อาเจียน ให้หยุดรับประทานและนอนพักผ่อนรอให้ตื่นเองแล้ว จึงเริ่มจิบน้ำและนมตามคำแนะนำที่ได้รับก่อนกลับบ้าน ขั้นตอนเตรียมตัวเมื่อมาระงับความรู้สึก หนึ่ง ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงต้องไม่เป็นหวัด หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนวันผ่าตัด สอง งดน้ำงดอาหารก่อนวันเข้ารับการผ่าตัด การงดน้ำและงดอาหารก่อนเข้ารับการผ่าตัด คุณหมอนัดผ่าตัดช่วงเช้า เด็กๆสามารถรับประทานอาหารมื้อหนักเช่นข้าวไก่ทอดได้จนถึงเที่ยงคืน อาหารอ่อนเช่นโจ๊กนมกล่องโอวัลตินได้จนถึงตีสอง ในเด็กเล็กที่ยังรับประทานนมแม่สามารถให้นมได้จนถึงตีสี่ หลังจากนั้นจิบน้ำเปล่าได้จนถึงหกโมงเช้า คุณหมอนัดผ่าตัดช่วงบ่าย เด็กๆสามารถรับประทานอาหารมื้อหนักเช่นข้าวไก่ทอดได้จนถึงตีสี่ อาหารอ่อนเช่นโจ๊กนมกล่องโอวัลตินได้จนถึงหกโมงเช้า ในเด็กเล็กที่ยังรับประทานนมแม่สามารถให้นมได้จนถึงแปดโมงเช้า หลังจากนั้นจิบน้ำเปล่าได้จนถึงสิบโมง แล้วพบกันวันผ่าตัดค่ะเด็กๆ